สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่องเจสัก Channel วันนี้ผมก็มีข่าวฟุตบอลมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เกาหลีใต้เข้ารอบอย่างเหลือเชื่อ คาวานี่พังจอ VAR หลังอุรุกวัยตกรอบฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายกลุ่ม S นัดสุดท้ายคู่ระหว่างเกาหลีใต้ที่ไม่ชนะใครมา 2 เกมติดต่อกัน หลังพ่ายให้กับกาน่า 2-3 ทำให้โสมขาวรั้งอันดับที่ 3 หลังมีเพียงแต้มเดียวจากการลงสนามไปแล้ว 2 เกม ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องคว้าชัยเหนือโปรตุเกสและลุ้นให้กาน่าไม่ชนะอุรุกวัยเพื่อผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย เริ่มเกมมา 5 นาทีเป็นฝั่งโปรตุเกสได้เฮก่อนอย่างรวดเร็วเมื่อเปเป้วางบอลยาวให้กับดิโอโก ดาโลเติมเกมขึ้นมาทางฝั่งขวาก่อนกระชากมาเปิดเข้ากลางให้กับริคาโด คอสตาแปส่งบอลตุงตะข่ายทีมฝอยทองขึ้นนำ1-0 แต่แล้วนาทีที่ 27 แฟนๆแดนโสมขาวได้เฮกันลั่นเมื่อได้ลูกเตะมุมบอลมาตกใส่หลังคริสเตียโน โรนัลโดที่ลงมาช่วยเกมรับกลายเป็นตั้งบอลให้คิมยองควอนตวัดยิงไม่เหลือเกาหลีใต้ไล่ตามมาเป็น1-1 แต่แล้วนาทีที่ 92 เกาหลีใต้เฮทั่วประเทศเมื่ออาศัยลูกโต้กลับบอลมาถึงซนฮินมินพากระชากมาคนเดียวก่อนไหลเข้ากรอบเขตโทษให้กับกวางฮินซานสับกายยิงเป็นประตูพาทีมโสมขาวแซงนำ2-1 ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้หมดเวลาเกาหลีใต้ทำได้แซงเชือดโปรตุเกส2-1แซงอุรุกวัยที่ชนะกาน่า2-0 จบรองฝูงอย่างเหลือเชื่อ ทางด้านอุรุกวัยเกือบจะได้เข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายอยู่แล้ว แต่ฝันของพวกเขาสลายหายไปในพริบตาเมื่อเกาหลีใต้สร้างเรื่องมหัศจรรย์ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บคว่ำโปรตุเกส2-1 ส่งผลให้ทั้งสองชาติต่างมี 4 คะแนนเท่ากัน แถมผลต่างประตูได้เสียก็เท่ากันด้วยแต่ทัพโสมขาวได้ไปต่อเพราะมีผลงานยิงประตูได้มากกว่านั่นเอง ซึ่งอุรุกวัยออกนำกาน่าเร็วตั้งแต่ครึ่งแรกถึง2-0 แต่หลังจากนั้นพวกเขาไม่สามารถบุกสกอร์ที่ 3 ได้สำเร็จ จริงๆแล้วอุรุกวัยมีโอกาสที่จะยิงประตูนำห่าง3-0 หลายครั้งแต่ทำไม่สำเร็จโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม พวกเขามีลุ้นได้ประตูเมื่อคาวานี่โดนอลิดูเซดูสะกิดที่ขาจนล้มลงในเขตโทษ แต่ผู้ตัดสินไม่เป่าให้อะไรทั้งนั้นซึ่งงานนี้ทำเอาเจ้าตัวหัวเสียเป็นอย่างมาก หลังจบเกมคาวานี่แสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจคำตัดสินของดานิเอล ซีเบิร์ตพยายามเข้าไปประท้วงที่ตนเองไม่ได้จุดโทษในช่วงก่อนหมดเวลาในครึ่งหลังทำให้ทีมเสียประโยชน์จากการตัดสินอยู่หลายจังหวะ รวมถึงบรรดานักเตะอุรุกวัยและทีมสตาฟต่างวิ่งเข้าไปล้อมตัวท่านเปาทันที เพื่อขอคำอธิบายเกี่ยวกับหลายๆเหตุการณ์ที่ค้านสายตา โดยเฉพาะเรื่องปฏิเสธจุดโทษของคาวานี่และดาร์วินนูนเยสแต่ก็ไม่เป็นผล ด้วยเหตุนี้ในขณะที่นักเตะอุรุกวัยเดินเข้าไปในอุโมงค์เพื่อกลับไปที่ห้องแต่งตัว จังหวะนั้นเองคาวานี่ที่ยังอารมณ์ค้างก็ระเบิดโทสะด้วยการชกไปที่หน้าจอ VAR จนล้มคว่ำและก็เดินจากไปอย่างไม่ไยดี นอกจากคาวานี่ที่แสดงออกชัดเจนถึงความผิดหวังทางด้านหลุยส์ซัวเรสก็เป็นอีกรายที่กั้นน้ำตาไม่อยู่ เอาเสื้อปิดหน้าปล่อยโฮออกมา เพราะนี่อาจหมายถึงแมตช์สุดท้ายของเขาในฟุตบอลโลกแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ